Money Expo
ในงาน Money Expo ครั้งที่ 14 นี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการของ Money Expo ที่กรุงเทพนะคะสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะแล้วก็เงินฝากดอกเบี้ยสูงนะคะขณะนี้เราเองได้ร่วมกับกบข.ที่ให้พิเศษสุดสำหรับข้าราชการนะคะ 0% นานถึง 7 เดือน ซึ่งเราถือว่าข้าราชการนี้เป็น แผ่นที่ว่าเสาหลักนะคะที่จะขับเคลื่อนในทางเศรษฐกิจได้นะคะในแง่ของทางสินเชื่อ ตัวเงินฝากขณะนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์มอบให้กับประชาชน ซึ่งมีดอกเบี้ยอัตราสูงนะคะแล้วก็พร้อมกับความมั่นคงของธนาคารนะคะก็คือ Step Up ของเรานะคะถัวเฉลี่ยของเราประมาณ 2.9 นะคะค่ะเป็นระยะเวลา 10 เดือนรับดอกเบี้ยทุกเดือนนะคะฉะนั้นว่าทั้งเงินฝากทั้งสินเชื่อธนาคารอาคารสงเคราะห์ยินดีที่จะมอบให้คนที่มาร่วมงานใน Money Expo ความคาดหวังของธนาคารนะคะทุกๆงานที่มี Money Expo ลูกค้าของเราจะเยอะมากค่ะเกินความคาดหมายทุกครั้ง นอกเหนือจากเงินฝากแล้วก็สินเชื่อเรายังมีทรัพย์ NPA นะคะซึ่งสามารถเลือกได้ในประมาณ 200 กว่ารายการนะคะอัตราดอกเบี้ยซึ่งเราเองก็ให้กับประชาชนคือนานถึง 12 เดือน 0% สิ่งเหล่านี้เราเองมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะให้มาใช้บริการของธนาคารอาคารสงเคราะห์มีทั้งเงินฝากสินเชื่อแล้วก็ทรัพย์ NPA ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านคือบ้านมือสองนะคะซึ่งเป็นแหล่งทำเลที่ดีณปัจจุบันอดีตนี่อาจจะดีแต่ขณะนี้ถือว่าดีมากนะคะถือว่าเป็นแหล่งที่ทำเลที่แย่งกันซื้อฉะนั้นว่าก็ขอให้ประชาชนพี่น้องทุกท่านนะคะไปพบกันที่ Money Expo ครั้งที่ 14 นะคะที่เมืองทองธานีนะคะขอบคุณมากค่ะ
8-11 พฤษภาคมนี้ Challenger Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
Expo.